You are always, you are always, you are always welcome back. Yeah. You are always, you are always, you
โรงแรม D Varee Jomtien Beach Pattaya จัดงานเปิดตัวบาร์ชั้นบน 38 ซึ่งถือเป็นชั้นสูงสุดของโรงแรม นั่นก็คือ D Varee Inspiration Bar หรือเรียกสั้นๆว่า DIB
Will never, that will never be, that will never be. It could be different every time.
DIB เป็นบาร์สไตล์โมเดิร์นที่ถูกออกแบบและแตกต่างอย่างลงตัว ชวนให้ผ่อนคลายไปกับท้องฟ้าดวงดาว และทิวทัศน์ของเมือง Pattaya ยามค่ำคืน นอกจากนี้ผู้ที่มาเยือนยังได้ลิ้มรสทาปาสนานาชนิด ที่ถูกปรุงแต่งจากวัตถุดิบชั้นเลิศ พร้อมเครื่องดื่มสุดพิเศษกันอีกมากมายด้วย
You're always, yeah, you're always, you are always welcome back.
DIB หรือ D Varee Inspiration Bar เป็นการสร้างสรรค์ แหล่งบันเทิงนะครับ ภายใต้การดูแลของฝ่ายบริหารของโรงแรม D Varee Jomtien Pattaya นะครับ ซึ่งความตั้งใจต้องการให้เป็นสถานบันเทิงที่จะสร้างบรรยากาศนะครับ แล้วก็ความเพลิดเพลินให้กับแขกที่มาใช้บริการนะครับ ให้เพลิดเพลินกับบรรยากาศท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วก็วิว 360 องศาของหาดจอมเทียน ความพิเศษของ D Varee นะครับเราจะมีดีเจที่มีชื่อนะครับ มาให้ความบันเทิงทุกวันนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เพลงนะครับที่จะบรรเลงนะครับ ก็จะเป็นเพลงแจ๊สเบาๆ หรือเพลงสบายๆนะครับในช่วงหัวค่ำแล้วก็ จะมีเพลง upbeat นะครับที่จะสร้างอารมณ์เร่าร้อนให้กับ ทุกท่านนะครับในยามดึก ส่วนความตั้งใจที่เราอยากจะให้ที่นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์กก็คือโรงแรม D Varee Jomtien Beach Pattaya เราเลยตั้งใจสร้างบาร์นะครับบนชั้นดาดฟ้าของชั้น 38 ของโรงแรมครับ
งานเฉลิมฉลองการเปิดตัว DIB นั้นเริ่มต้นด้วยคำกล่าวเปิดงานของคุณวินเซนต์เคิร์กผู้บริหารสูงสุดบริษัท D Varee Hotel and Resort และคุณเชิดชัยกมลเนตร ผู้จัดการทั่วไปบริษัท D Varee Jomtien Beach Pattaya ก่อนฉลองเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยคุณวิษณุเทพเจริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชน และคุณสิริยาเทพเจริญ อีกทั้งยังมีโชว์เมนู signature โดย Executive Chef ของโรงแรม และปิดท้ายความมันด้วยโชว์บาร์เทนเดอร์ฝีมือแชมเปี้ยนเอเชีย และปาร์ตี้ที่ได้ดีเจสาวเจ้าของรางวัล Pioneer Lady DJ Championship 2012 เป็นผู้มอบเสียงเพลงอย่างสนุกสนาน ด้วยเอกลักษณ์ของการตกแต่งอย่างมีสไตล์ DIB จะเป็นอีกแรงบันดาลใจที่จะนำคุณก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่ที่คุณไม่อาจลืม อีกทั้งในยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวสามารถสนุกสนานไปกับเสียงดนตรีจากดีเจชั้นแนวหน้าที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาคอยขับกล่อมคุณทุกวันอีกด้วย
You are always welcome.